สวัสดีครับ พบกับผมเอ็มบนช่อง ME Experience กันอีกเช่นเคยนะครับ ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหารถ เอส ยู วี ที่ขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้า ราคาไม่เกิน หนึ่งจุดห้า ล้านบาท ผมเชื่อว่ารถคันนี้น่าจะเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ใครๆกำลังมองหากันอยู่ใช่ไหมครับ ถูกต้องแล้วครับ วันนี้ผมจะพามาพูดถึงเรื่อง ห้า ข้อดีและ ห้า ข้อด้อยของ Deepal S ศูนย์ เจ็ด กันครับ เรามาเริ่มจากข้อดีข้อที่หนึ่งในเรื่องของดีไซน์ Deepal S ศูนย์ เจ็ด ถือว่าเป็นรถที่มีความสำคัญมากสำหรับเครือ Changan นะครับ เพราะเป็นรถ เอส ยู วี รุ่นแรกที่เปิดตัวในประเทศไทย ฉะนั้นเรื่องของดีไซน์ต้องออกแบบมาให้ทันสมัยและรูปร่างโฉบเฉี่ยวให้ตรงใจคนไทยให้ได้ เริ่มจากด้านหน้ารถที่ดูสะดุดตาตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็น ไฟ แอล อี ดี รูปทรงดอกไม้ที่ไม่เหมือนใครนะครับ ในส่วนของล้อแม็กให้มาถึงขอบ ยี่สิบ นิ้ว ในส่วนของตัวรถออกแบบมาให้เป็นทรงคูเป้ทำให้ดูสปอร์ตมากๆ ส่วนไฟท้ายเป็น แอล อี ดี ที่วิ่งยาวมาทั้งสองฝั่ง และยังมีไฟที่เป็นรูปทรงดอกไม้เหมือนกับด้านหน้าเลยครับ และที่โดดเด่นอีกจุดหนึ่งคือตัวโลโก้ที่มีไฟ แอล อี ดี ติดมาให้ด้วยครับ ข้อดีข้อที่สอง สิ่งอำนวยความสะดวก ถือว่ารถคันนี้ให้ระบบสิ่งอำนวยความสะดวกมาค่อนข้างจัดเต็มเลยจริงๆครับ เริ่มจาก Welcome Seat ที่เมื่อเราเข้ามานั่งในตัวรถเนี่ย เบาะจะมีการเลื่อนออกให้กว้างขึ้น เพื่อที่เราเนี่ยจะสามารถเข้ามานั่งได้อย่างสะดวก และเมื่อเราเข้ามานั่งแล้ว ตัวเบาะไฟฟ้าจะเลื่อนกลับมาในตำแหน่งที่เราเซตค่าไว้สำหรับการขับขี่ มาถึงหน้าจอกลางสำหรับควบคุมระบบต่างๆของตัวรถมีขนาดใหญ่ที่ให้มาถึง สิบห้าจุดหก นิ้ว ระบบสัมผัสหน้าจอมีความลื่นไหลและใช้งานไม่ยาก Deepal S ศูนย์ เจ็ด คันนี้ยังมีซันรูฟมาให้ด้วย โดยซันรูฟเนี่ยจะยาวต่อเนื่องตั้งแต่ด้านหน้ามาถึงผู้โดยสารตอนหลังเลยครับ และยังมีม่านบังแดดแบบไฟฟ้ามาให้ด้วย สำหรับผู้โดยสารตอนหลังมีแอร์ติดตั้งมาให้ และสามารถควบคุมแรงลมและอุณหภูมิผ่านทัชสกรีนเองได้ด้วยครับ ส่วนตัวเนี่ยชอบที่วางแขนรถคันนี้เป็นพิเศษครับ ที่วางแขนนั้นมีขนาดใหญ่และวางได้ดีมากครับ แล้วตรงที่วางแขนยังสามารถวางแก้วได้สองใบ และมีที่วางมือถือมาให้อีกด้วยครับ ข้อที่ สาม ระบบความปลอดภัย เริ่มจากกล้องของรถคันนี้เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งเราสามารถกดดูสภาพแวดล้อมของรถคันนี้ได้ทั้งหมด และความละเอียดต้องบอกว่าชัดมากๆครับ บวกกับหน้าจอที่มีขนาดใหญ่อย่างที่กล่าวไปก่อนหน้านี้ ทำให้การขับขี่และการถอยจอดของรถคันนี้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ การเปลี่ยนเลนก็ทำได้อย่างสะดวก ไม่ต้องกังวลเรื่องจุดอับสายตา เพราะว่ามีระบบ Blind Spot Monitoring ใส่มาให้ด้วยครับ จากการทดสอบในส่วนของระบบ Adaptive Cruise Control สามารถทำงานได้อย่างเนียนมากครับ มีการชะลอแบบนิ่มนวลและควบคุมพวงมาลัยได้ดี และระบบนี้ยังสามารถทำงานได้ถึงจุดหยุดนิ่งเลยครับ มาถึงข้อดีข้อที่สี่ การเก็บเสียงภายในห้องโดยสาร เรื่องของการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารของรถคันนี้ถือว่าทำได้อย่างน่าประทับใจครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงลมและเสียงจากพื้นถนนที่เข้ามาน้อยมากๆ แม้ว่าจะขับขี่ด้วยความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรแล้วก็ตาม อย่างไรก็ตามจะมีเสียงลมที่เริ่มเข้ามาบ้างตามขอบกระจก เมื่อขับขี่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรเป็นต้นไป แต่เสียงที่เข้ามาก็ถือว่ายังน้อยอยู่ดีครับ งานประกอบของตัวรถทำได้ดี การบุแผงแดชบอร์ด แผงคอนโซลกลาง และแผงประตูต่างๆ ทำได้อย่างเนียนดีครับ ต้องบอกเลยว่าเรื่องเสียงรบกวนให้ผ่านหายห่วงเลยครับ ข้อดีข้อที่ ห้า มีช่องเก็บสัมภาระด้านหน้า ด้วยที่ว่ารถคันนี้เป็นรถ อี วี กระโปรงหน้ารถเลยจะไม่มีเครื่องยนต์เหมือนรถสันดาปทั่วไป ทำให้ด้านหน้ารถมีที่เก็บสัมภาระเพิ่มขึ้น และข้อดีของการเก็บของได้ด้านหน้ารถเพิ่มขึ้น เพื่อนๆเคยไหมครับ ที่ว่าตอนที่เราซื้อรถมาช่วงแรกๆ รถเราจะมีกลิ่นรถใหม่ ซึ่งส่วนตัวจะชอบกลิ่นนี้และอยากให้กลิ่นใหม่นี้อยู่กับรถเราไปนานๆ แต่บางครั้งเราซื้ออาหารหรือว่ากับข้าวเนี่ยมาเก็บไว้ท้ายรถ ถึงแม้ว่าเราจะใส่กล่องแล้วก็ตามแต่กลิ่นอาหารเนี่ยก็ยังเล็ดลอดเข้ามาในห้องโดยสารอยู่ดีนะครับ การที่เราสามารถเก็บอาหารที่เราซื้อกลับมาที่บ้านเนี่ยเก็บไว้หน้ากระโปรงรถได้ ก็ช่วยให้กลิ่นของอาหารเนี่ยไม่เข้ามารบกวนเราระหว่างเราขับขี่นะครับ แล้วทำให้กลิ่นรถใหม่นี้เนี่ยอยู่กับเราได้นานขึ้น และช่องเก็บสัมภาระด้านหน้าของ Deepal s ศูนย์ เจ็ด คันนี้ก็ให้มาใหญ่สะใจเลยทีเดียวครับ ฟังข้อดีกันมาแล้ว ทีนี้เรามารับฟังข้อด้อยของเจ้า Deepal s ศูนย์ เจ็ด กันบ้างนะครับ เริ่มจากข้อด้อยข้อที่หนึ่ง แบตเตอรี่ลูกเล็กไป ต้องยอมรับว่าในประเทศไทยรถ อี วี เพิ่งจะมีความนิยมกันในระดับแมสกันเพียงไม่กี่ปีนี้เท่านั้น ฉะนั้นเทคโนโลยีต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องแบตเตอรี่ที่มีผลกับระยะทางที่วิ่งได้ต่อการชาร์จนะครับ ก็จะต้องมีการพัฒนากันไปอีกมากในอนาคต Deepal S ศูนย์ เจ็ด คันนี้ใส่แบตเตอรี่มาให้เริ่มต้น หกสิบหก กิโลวัตต์ และ เจ็ดสิบเก้า กิโลวัตต์ ในตัวท็อป ซึ่งวิ่งได้จริงเนี่ยประมาณ สี่ร้อย กิโลเมตรต้นๆ เท่านั้นเอง ส่วนตัวมองว่าระยะวิ่งเนี่ยยังน้อยเกินไปครับ การขับขี่ไปต่างจังหวัดไกลๆเนี่ยก็อาจจะไม่ได้สะดวกเท่ารถสันดาปทั่วไป และในประเทศไทยสถานีเนี่ยก็ยังมีที่ชาร์จไม่เพียงพอ และระยะเวลาในการชาร์จเนี่ยก็ยังนานเกินไปเมื่อเทียบกับการเติมน้ำมันครับ แต่ถ้าเพื่อนๆซื้อมาขับในเมืองเป็นหลักนะครับ แต่ว่าอาจจะขับไปเที่ยวต่างจังหวัดที่ไม่ไกลมากและไม่บ่อย ก็อาจจะรับได้กับเรื่องระยะทางที่รถคันนี้สามารถวิ่งได้เช่นกันครับ ข้อด้อยข้อที่สอง ไม่มีหน้าจอคนขับ รถทั่วไปที่เราคุ้นชินกัน จะต้องมีหน้าจอคนขับที่เอาไว้แสดงรายละเอียดต่างๆของตัวรถ ที่ผู้ขับขี่สามารถเหลือบมองได้อย่างง่ายระหว่างขับขี่ เช่นความเร็วที่วิ่งอยู่ ระดับน้ำมัน ระบบไฟต่างๆ ส่วนที่เห็นเป็นหน้าจอเล็กๆหลังพวงมาลัยของรถคันนี้ไม่ใช่หน้าจอแสดงผล แต่เป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับสายตาผู้ขับขี่ เพื่อเตือนถ้าเราขับขี่และกำลังเหนื่อยล้าอยู่ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ ระบบนี้ที่ใส่มาถือว่าดีครับ ทาง Deepal อาจจะมองว่าตัวรถใส่ Head Up Display มาให้แล้ว แต่อย่างไรก็ตามหน้าจอคนขับก็ยังสามารถแสดงข้อมูลของตัวรถได้ครบถ้วนมากกว่าอยู่ดีครับ ข้อด้อยข้อที่สาม การขับขี่ เริ่มจากอัตราเร่งของรถคันนี้ถือว่าหายห่วงครับ เพราะเป็นธรรมชาติของรถ อี วี ที่สามารถออกตัวได้ไว และเหยียบคันเร่งถือว่าเป็นพุ่งหลังติดเบาะแน่นอนครับ แต่ที่น่าเสียดายคือด้วยที่ว่าดีไซน์ของรถคันนี้ออกแบบมาให้ดูโฉบเฉี่ยว และการขับขี่เนี่ยก็ทำได้อย่างคล่องแคล่ว แต่การเซ็ตค่าช่วงล่างนะครับยังทำได้ไม่ดีเท่าที่ควร การเข้าโค้งของรถคันนี้ด้วยความเร็ว ตัวรถมีอาการโยนอย่างชัดเจนนะครับ คนที่นั่งด้านหน้าเนี่ยก็ยังรู้สึกได้ แต่ถ้าเราเปลี่ยนไปเป็นผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ต้องบอกเลยว่านั่งแล้วเวียนหัวแน่นอนครับ หรือเรียกว่ารถคันนี้เนี่ยเข้าโค้งได้ไม่หนึบเลยครับ แต่ถ้าใครต้องการแก้ไขในส่วนของประเด็นนี้ก็สามารถเปลี่ยนโช้คอัพก็อาจจะพอช่วยได้อยู่พอสมควรครับ ส่วนเรื่อง feeling พวงมาลัยส่วนตัวรู้สึกว่ามันเบาไปหน่อยครับ แม้ว่าจะปรับเป็นโหมดสปอร์ตแล้วก็ตาม โดยรวมรถคันนี้อาจจะเหมาะกับการขับขี่ภายในเมืองมากกว่าครับ ข้อด้อยข้อที่สี่ เบาะหลังนั่งไม่สบาย สำหรับเบาะนั่งผู้โดยสารตอนหลัง ครั้งแรกที่ผมลองเข้าไปนั่ง รู้สึกได้เลยว่ามันเตี้ยกว่ารถปกติ เรียกได้ว่าตัวผมเนี่ยจมลงไป นั่งแล้วรู้สึกไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดาย เพราะว่าที่วางแขนตรงกลางด้านหลังออกแบบมาใหญ่โต แล้วก็วางแขนได้อย่างสบายครับ และเบาะหน้าก็ออกแบบมาได้ดี เบาะคนขับมีการออกแบบให้กระชับตัวนะครับ แต่เบาะหลังเนี่ยต่างกันอย่างชัดเจน และบวกกับการโยนของตัวรถระหว่างที่ขับขี่ที่กล่าวไปก่อนหน้านี้ น่าจะทำให้การนั่งหลังเป็นเวลานานๆ ขับขี่ไปต่างจังหวัดเนี่ยครับ เป็นเรื่องที่ไม่สนุกเอาซะเลยครับ มาถึงข้อด้อยข้อที่ ห้า ปี สองพันยี่สิบห้า รถ อี วี จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ข้อด้อยข้อนี้อาจจะไม่ใช่ข้อด้อยของรถคันนี้โดยตรง แต่จะครอบคลุมถึงรถ อี วี ทั้งหมด และรถสันดาปทั่วไปด้วยครับ ด้วยเทคโนโลยีรถ อี วี นั้นเปลี่ยนแปลงไวมาก และในปี สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นไป ประเทศจีนได้ประกาศว่าจะเน้นพัฒนารถ อี วี เป็นพิเศษ และจะมีการเปลี่ยนแปลงของรถ อี วี ที่จะออกมาจำหน่ายอย่างมีนัยสำคัญ โดยในปี สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นไป รถที่จะออกมาจำหน่ายจะเป็นแนวทางของ Smart Internet Based Energy Conserving Vehicle โดย Smart ในที่นี้หมายถึงรถของเราเนี่ยจะมีความฉลาด เพราะเราสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ได้เหมือนกับมือถือที่เราใช้กันอยู่ เมื่อบริษัทปล่อยเฟิร์มแวร์ตัวใหม่ออกมา รถของเราก็จะอัปเดตคล้าย iOS หรือ Android ทำให้รถของเราเนี่ยมีฟีเจอร์ใหม่เพิ่มเข้ามาได้เลยครับ Internet Based คือตัวรถสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้จากดาวเทียม เช่นอินเทอร์เน็ต Starlink ของ Elon Musk ส่วน Energy Conserving Vehicle หมายถึงรถที่มีการประหยัดพลังงาน เช่นการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ที่น้อยที่สุด และตัวแบตเตอรี่เนี่ยสามารถวิ่งได้ หนึ่งพัน กิโลเมตร เป็นต้นไปนะครับ ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง เพราะฉะนั้นในปี สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นไป รถ อี วี ที่จะออกมาจำหน่ายจะเป็นรถ อี วี อัจฉริยะแทบทั้งหมด และเป็นคู่แข่งสำคัญของรถ อี วี ที่จำหน่ายอยู่ในปัจจุบันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ โดยสรุปผมมองว่า Deepal s ศูนย์ เจ็ด คันนี้เป็นรถที่มีเทคโนโลยีให้มาแบบจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ และระบบความปลอดภัยที่ใส่มาให้อย่างจัดเต็ม โดยเฉพาะระบบ Adaptive Cruise Control ที่ทำงานได้อย่างเนียนมาก และจุดหนึ่งที่ผมประทับใจแต่ยังไม่ได้พูดถึงคือเรื่องของลำโพงของรถคันนี้ครับ ลำโพงของรถคันนี้เสียงดีมาก เบสนั้นมาเต็มครับ และส่วนของเสียงนักร้องเนี่ยเรียกได้ว่าใสแจ๋วเลยครับ
แค่ชู้ทางใจที่ทำได้เพราะหัวใจเธอไม่ให้ ไว้ให้คนที่เธอรักกันมานาน ก็รู้เป็นเพียง
สาเหตุที่เสียงลำโพงของรถคันนี้มีความกระหึ่ม เพราะมีการติดตั้งลำโพงมาให้ถึง สิบสี่ จุดด้วยกัน ซึ่งตรงพนักศีรษะของผู้ขับขี่นั้นก็มีลำโพงใส่มาให้ด้วยครับ ส่วนข้อจำกัดที่ได้กล่าวไปของรถคันนี้ คือน่าจะเหมาะกับคนที่ใช้รถขับขี่ภายในเมืองเป็นหลักครับ มีขับขี่ไปต่างจังหวัดบ้างแต่ไม่บ่อย เพราะด้วยข้อจำกัดของเรื่องแบตเตอรี่ที่ให้มาน้อยเกินไปทำให้เราต้องแวะชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยบ่อยๆครับ แต่สำหรับเพื่อนๆที่ซื้อมาขับขี่ภายในเมืองเป็นหลัก Deepal S ศูนย์ เจ็ด ก็เป็นตัวเลือกตัวหนึ่งที่ดีเหมือนกันครับ และนี่ก็เป็น ห้า ข้อดีและ ห้า ข้อด้อยของ Deepal S ศูนย์ เจ็ด ในมุมมองของผมหลังจากที่ได้ทดสอบขับขี่มาแล้ว และเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่ารถคันนี้มีข้อดีและข้อด้อยอะไรบ้าง อย่าลืมมาแชร์ในคอมเมนต์ด้านล่างกันนะครับ คลิปหน้าผมจะพาไปรีวิวอะไร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง ME Experience กันไว้ได้เลยนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ใจเจียน